วัสดีนักเรียนชั้นป.4 นะคะ ก็พบกับครูเอิญในวิชาทัศนศิลป์ ในสัปดาห์ที่ 15 และ 16 นี้คุณครูมีงานมอบหมายให้นักเรียน 1 ชิ้นนะคะ ก็คือให้นักเรียนวาดภาพตามจินตนาการ โดยใช้วิธีการจัดระยะความลึกน้ำหนักและแสงเงาในการวาดภาพ ก็คือให้นักเรียนวาดภาพนะคะ แล้วก็แรงเงาสีมีน้ำหนักเข้มอ่อนนะคะ นักเรียนก็จะใช้อุปกรณ์หลักๆนะ นักเรียนนำดินสอไม้นะคะ มาทำได้เลย หรือถ้าใครมีดินสอ 2B หรือดินสอที่มีความเข้มมากกว่านั้น นักเรียนก็สามารถเอามาใช้ในการวาดภาพแรงเงาได้เลย วิธีการวาดเริ่มต้นคือนักเรียนจะต้องมีรูปภาพก่อนว่านักเรียนอยากจะวาดอะไร นักเรียนอาจจะอยากวาดเป็นภาพบรรยากาศ ธรรมชาติต่างๆ หรือนักเรียนบางคนอาจจะอยากวาดเป็นภาพที่แจกันหรือดอกไม้ หรือสิ่งของภายในบ้านก็ได้นะคะ แล้วนักเรียนก็พอนักเรียนวาดภาพเสร็จ นักเรียนก็แรงเงาเนาะ แรงเงาให้น้ำหนักสีเข้มอ่อนนะคะ ตามระยะของมัน ถ้าระยะใกล้เนาะ ระยะใกล้หรือว่าเราต้องการเน้นตรงส่วนไหนเราก็จะแรงเงาในความอ่าน แรงเงาเข้มแล้วก็ค่อยๆไล่มาอ่อนนะคะ นักเรียนก็จะเห็นในตัวอย่าง 3 รูปที่คุณครูให้ รูปภาพที่นักเรียนจะวาดคุณครูไม่ได้กำหนดเลย นักเรียนวาดตามจินตนาการได้เลย อย่างที่บอกว่าจะเป็นรูปธรรมชาติ รูปสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ พอเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อผลงานของนักเรียนตั้งชื่อมาได้เลย แล้วก็เขียนความรู้สึกที่มีต่อผลงาน จากนั้นเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย โอเคนะคะ การทำใบงานชิ้นนี้ วัสดุอุปกรณ์หลักๆของเราก็คือดินสอนะคะนักเรียน อย่าลืมนะ มันเป็นภาพแรงเงานะคะ